สวัสดีครับนี่ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมมีโอกาสได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วก็ มีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็ได้นิมนต์เหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เป็นเนื้อทองคำนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ จำนวนการสร้างนี่เพียง หกสิบห้า องค์บนโลกใบนี้เท่านั้นนะครับ องค์นี้หมายเลข สี่สิบ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่เหรียญนี้หลวงปู่ท่านเมตตาจารย์ให้ด้วยนะครับ ลักษณะเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ หูตันด้านหน้าเนี่ยก็จะปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับ ด้านหน้าเหรียญเนี่ยหลวงปู่ท่านเมตตาจารย์ให้อย่างเข้มขลังทีเดียวครับนี่ครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็นยันโลกวิทูลนะครับนี่ครับแทนพระพุทธเจ้าเสด็จเยือนโลกมนุษย์นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะปรากฏว่า เปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับ ก็จะตอกโค้ดสลกำกับบริเวณนี้นะครับ ตอกหมายเลข สี่สิบ กำกับบริเวณนี้นะครับ ด้านซ้ายมือเราเนี่ยเป็นพระเจ้าเปิดโลก ด้านขวามือเราเนี่ยเป็นพระเจ้าเปิดทรัพย์นะครับ ยันโลกวิทูลคือตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปรากฏว่ารุ่นแรกวัดโพศรีสะอาดกาฬสินธุ์สองห้าหกห้านะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยทีเดียวครับองค์นี้ นี่ครับได้รอยจานหลวงปู่สุดเข้มขลัง องค์นี้สภาพสวยคม จมูกสวย เลี่ยมอ่า พลาสติกกันน้ำรักษาผิวอย่างดีนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับ สนใจก็สามารถโทรมาได้ที่นะครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ครับ